โยเดวัสสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Call of Duty Warzone Mobile กันอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะ ก็วันนี้มีอัปเดต patch ใหม่นะครับ ประจำวันที่ เจ็ด นะฮะท่านผู้ชมนะมีนาคม สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับเอออัปเดต patch ใหม่นะครับใน patch นี้นะครับเขาจะเพิ่มในส่วนของ Battle Pass นะครับบางส่วนมานะแล้วก็ตัวละครใหม่เข้ามานะครับท่านผู้ชมนะในเจ้าตัวเกม Call of Duty Warzone Mobile นะเออไปอัปเดตกันได้นะครับท่านผู้ชมนะแต่ว่าต้องย้าย store ก่อนนะก่อนอัปเดตนะท่านผู้ชมนะเพราะว่ามันให้อัปเดตใน store เนาะท่านผู้ชมเนาะอืมเกิดตรึงเกิดตรึงมาพี่จะมาเล่นโชว์ก๊อตโชว์ตึงให้ทุกคนดูสักหน่อยละกัน เออหลายคนถามมาว่าพี่โค้กเล่นบนมือถืออะไรนะเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมนะมือถือ Lenovo Legion Duel สอง หรือว่า Lenovo Legion สอง Pro นั่นเองนะครับเป็น Snapdragon แปดแปดแปด แรม สิบหก ROM ห้าหนึ่งสอง นะท่านผู้ชมนะเกิดตรึงเกิดตรึงลิงก์ซื้ออยู่แล้วนะคำใต้คลิปนะจ๊ะ เป็นอีกหนึ่งตัวซับนะครับในดวงใจใครหลายๆคนนะเพราะว่ามันสามารถที่จะเอ่อเป็น gaming phone ที่ดีนะครับเล่นไปด้วยแล้วก็ stream เกมไปด้วยได้ด้วยนะจ๊ะคนดูเอ้ยตึงเปรี้ยเลยว่ะพี่โค้กตึงเปรี้ยอ่ามาดิมาดิ เอาละท่านผู้ชมนะเราจะลงไปใส่กับคนดูข้างล่างข้างนอกไม่ใช่คนดูพวกแบบว่าคนที่มันเล่นกับเราคือรู้สึกว่าอ่า patch นี้นะครับท่านผู้ชมนะเขาจะปรับในส่วนของกราฟิกมาให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับท่านผู้ชมนะลดอาการ lag หน่วงแล้วก็ช้านะท่านผู้ชมนะในมือถืออ่ะสเปคต่ำๆนะครับท่านผู้ชมนะอืมต้องบอกงี้ก่อนนะครับแล้วก็ภาพเนี่ยก็คมชัดขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็เพิ่มรายละเอียดบางส่วนนะครับแก้ไขบั๊กต่างๆนะครับในเกมนะท่านผู้ชมนะอืมเออคอตรึงคอตรึงเอาว่าแต่ผมรู้สึกว่าอ่าเขาเรียกอ่า Activi อ่า มันเป็นของค่ายอะไรวะ Activision ใช่ไหมอ่า Activision เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะพัฒนามาดีนะครับมีอัปเดตมาตลอดตลอดนะท่านผู้ชมนะถ้าผมแบบสังเกตดูเขาจะอัปเดตประมาณอ่าประมาณสิบวันอ่ะครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะผมต้องคอยแบบว่าย้าย store ไปอัปเดตตลอดเลยมีคนยิงเราอ่ะ นี่นี่มา ผมยิงจากด้านบนยิงจากด้านบนเดี๋ยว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 เอ้าโดนยิงแม่งมองไม่เห็น โอ้ยโอ้นั่นไงว่าแล้วด้านบนแน่นอนเลยเพราะเมื่อกี้นี้ผมเห็นไอ้นี่ไงมันไอ้สี
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว
โดนยิงอ่ะสีแดงๆอ่ะมันบอกทิศอ่ะ เกิดตรึงเกิดตรึง ตุกุตุกุตากะตุกุตุกุตาตาตุกุตุกุตาตาตุกุตุกุตาตาตุกุตุกุตาตุกุตุกุตาตาตุกุตุกุตาตายันเลยซะเลยเอาว่าเอาว่าตึงเปรี้ยเลยมา อันนี้เราโดนยิงรอบนึงเราไปติดคุกก่อนนะคนดู จะได้เข้ารอบมาดิ นี่เป็นไงล่ะ นี่เป็นไงล่ะหัวแตก ตึงเปรี้ยเลยพี่โคกตึงเปรี้ยตึงจัดเลยนี่ซ้ำซบทีนึง ตึงเปรี้ยตึงเปรี้ย เอาว่าลงมาแล้วนะครับคุณดูนะตอนนี้ อืม มาแล้วยูฮู nice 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 bro ไป ไปโดดเข้าครับ อืม เอาดิเอาดิชักกระสุนสักหน่อย โคตรึงโคตรึงเฮ้ยอืม มาดิมาดิ นี่เป็นไงล่ะยิงแตกดิครับ ตึงเปรี้ยเลยเด็ดตึงเปรี้ย มาหาเก็บของเก็บของก่อนนะ โคตรึงโคตรึงเฮ้ยเฮ้ยวงกิน เฮ้ยวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน อ้าวมีรถมาอ้าวตายคารถ <laughs> มันตายคารถเมื่อกี้ของมันร่วงมันดู เฮ้ยเฮ้ยเราก็จะตายเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ยจะตายจะตายจะตาย โอ้ใช้ยาไม่น่าทันคนดูวงแม่งโอ้วงแม่งแรงจัดเลยแตกเลย เฮ้ยเฮก โหดเกินคนดูดูสิ มาโอเคนะครับรอบนี้เรามาลงใหม่กันก่อนดีกว่า อะไรคนดูเมื่อกี้นี้แม่งกำลังตึงจัดเลยอะไรวะ จุ๊บเมงมีอะไรไปลุย มาว่ะมาว่ะ เฮ้ยโอ้โหนี่ เอาดิเอาดิเฮ้ยมันเคลี้ยงมีดด้วยเคลี้ยงมีดเหรอตายไปดิน้อง เออโคตรเรืองโคตรเรือง ใส่ของครับ อืมโหปืนนี้ผมชอบเลยแหลมโบ๊แหลมเปรี้ยตึงเปรี้ยตึงโบ ตุ๊ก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 ตาตา เฮ้ยเฮ้ยวงมาแล้วนี่มา ไปเด็กคนดูไปเด็กคนดู เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะไปวิ่งยาวๆครับคนดูนะ โคตรึงโคตรึง เฮ้ย ปืนลั่นปืนลั่น ไปเลยครับ โคตรึงโคตรึงเอาว่ะเอาว่ะไปดิครับ ตึงเปรี้ยเลยดิตึงเปรี้ยเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราตอนแรกเราจะจอดรถดูเฮ้ยเฮ้ยอ้าวเห็นเหยื่ออารมณ์เหยื่ออารมณ์ เหยื่ออารมณ์ชนเฮ้ยแม่งลบทันหืมมันเกือบไปแล้วเกือบไปหวันแล้วนะคนดู <laughs> มันเกือบไปหวันเลยนะเมื่อกี้นะเมื่อกี้เนาะ อืมอาจารย์อีตัวเองเหลืออยู่สองคนนี่มาอ้าวไอตัวนี้มันตัวสุดท้ายพอดีเดี๋ยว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 จอดรถเลยกูใส่เลยมา ไปไหนล่ะไอตัวเมื่อกี้แหละคนดู มาดิน้อง อืม อยากร้องก็อยากร้องก็มาเลยน้อง เอาว่าว่า ไปหามุมยิงดีๆดีกว่านะ เริ่มระแวงแล้วตอนนี้เริ่มระแวงแล้ว เฮ้ โอ้ เจองูคนดู เจองู <laughs> เหี้ยงู โอ้โหมันนอนยิงเลย ว่าแต่เฮกเงี้ย เฮ้ย อะไรวะคน เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันทำอย่างนั้นล่ะ เอ้ย อะไรวะ โคตรึงโคตรึง ไปเดไปเด ตึงเปรี้ยเลยเดตึงเปรี้ย มาคนดูไม่เป็นไรเล่นใหม่นะครับ คนเรามันมีพรุ่งนี้ได้อีกกี่วัน เอาดิเอาดิ โคตรึงโคตรึง คนเราจะมีพรุ่งนี้ได้อีกกี่วันเวลามีเหลือกันเท่าไร ไป let's go โคตรึงโคตรึง รอครับรอครับ โดดลงฮะทีนี้ ไปลง มาว่ะมาว่ะ มาแล้วครับตึงเปรี้ยเลยตึงเปรี้ย ไปเลยดิ
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว
มาว่ะเฮ้ยได้ของมาเฮ้ยตึงเลยว่ะปืนมาใหม่แล้วเราปืนมันปืนเม็ดเดียวด้วย เงี้ย โคตรึงโคตรึงหุ้ยเจอปืน เอ็ม เอ็กซ์ เก้าเอาดิเอาดิ มาว่ะมาว่ะ โอ้ยได้ปืนมาได้ปืนมาเดี๋ยวเราเลือกปืนดีๆก่อนนะคนดู ไปเด้ไปเด้วู้ฮู้ โคตรตรึงเนี่ยพี่ ตึงเปรี้ยตึงเปรี้ย นี่ดิใส่เลยดิ เอาว่าเคอตรึงเคอตรึงไปเลยดิครับคนดู มีของลงมานะแถวนั้น airdrop นะแต่ผมไม่ไปเอาด็อกคนดู เพราะว่าปืนพี่มันตึงอยู่แล้วนะครับพี่เก็บมาจากถังขยะแถวเนี้ย <laughs> เว้ยตึงเปรียตึงเปรียเดี๋ยวเดี๋ยวหาของดูก่อนเฮ้ยโอ้ยเจอคนว่าจะหาของสักหน่อยจะได้ของแล้วปล่อยให้มันยิงชิวๆไปก่อนอืมสวนคืนเป็นไงน่ะอืมให้พี่ต้องสวนคืนนะน้อง เดี๋ยวจะล่วงนะแบบเมื่อกี้อะ <laughs> หงายเลยดิ ก็หมอนแมน ไปดีครับไปดีครับ ตึงเปรี้ยเลยตึงเปรี้ยตึงเปรี้ย Yes I want you not stay up your time เฮ้ยโหของแม่งโหของเกลื่อนกลาดเลยนะแถวนี้นะคนดูนะ มันยิงกันอยู่แถวนี้หรือเปล่าวะเมื่อกี้เนี่ย เสียวๆดิ อยู่ไหนกันหมดครับน้องสุดหล่อ ไม่อยากจะมูเท่าไหร่หรอกนะ เอาดิเอาดิ โคตรึงโคตรึง I'm the no snow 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 I swear to go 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 no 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 I don't show You want to be the love ตึงเปรี้ยเลยดิตึงเปรี้ย เฮ้ยโอ้โหโดนยิงโดนยิงคนดู ก็มาดิครับก็มาดิเงี้ยนเงี้ยน เอาดิเอาดินี่เป็นไงล่ะสวนเข้าไปล่วงเลยครับ โคตรึงโคตรึง ยิงหน่อย ยิงหน่อยนี่เป็นไงล่ะยิงหน่อยยิงหน่อยอร่อยชัวร์ยิงนัวอร่อยจัด เอาว่ะเอาว่ะ ยิงยิงอืม ไหนไหนฝั่งนี้โอเค เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล่วงเฮ้ย <laughs> มันจะไปตายง่ายใช่ละ โอ้น่าจะไม่รอดแล้วคุณดูนะโอเคครับท่านผู้ชมนะก็ฝากไว้ด้วยกันสำหรับเจ้าตัวเกม Call of Duty Warzone Mobile นะท่านผู้ชมนะตอนนี้ก็มีอัปเดตใหม่นะครับท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์อยู่ในล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยพร้อมวิธีการเล่นนะท่านผู้ชมนะเออไปโหลดมาได้นะครับอืมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะจ๊ะสำหรับวันนี้พี่โคตัวไปก่อนนะครับใครต้องการหาเว็บเติมเกมดีๆไม่ว่าจะเป็น อาร์ วี พับ จี Mobile Genshin Impact Free Fire Valorant Diablo Immortal Overwatch สอง Roblox ก็ไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะเติมถูกเติมดีเติมไม่เติมยี่สิบสี่ชั่วโมงการันตีผู้ใช้งานหลาย Official สามแสนคนโดยเฉพาะเกม Valorant นะครับท่านผู้ชมนะถูกกว่าปกติแน่นอนนะครับไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนี้เลยนะจ๊ะอ่าแล้วก็มีเกมอื่นให้เติมด้วยนะอย่างเช่นตัวเกม Roblox นะ Roblox ก็จะมี Roblox gift card ให้เลือกเติมด้วยนะครับไปเติมกันได้นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเติมฟรีนะเอ้ยไม่ใช่เติมฟรีเติมถูกนะครับที่เว็บ Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปครับ สำหรับวันนี้พี่โคตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับ Big Coke Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรึงโคตรึงวู้ฮู้
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว